อันนั้น8อันนี้87อันนี้88แล้วไม่ใช่เหรอ
ทำให้คุมโซนห่างนิดนึงนะ
ใส่ไปแล้วไง ก็เมื่อกี้พี่บอกพี่แจก
หลุดนิดเดียว
ไปกว่าเราอีก
มาเปลี่ยนครับ
เอาพี่มาร์คเอาก่อนเลย อา
ลูกนี้ไม่ได้ใส่มาเลยฟิว
ใส่มาไว้สองลูก
มันก็ไหลขึ้นออก
ทำเหลี่ยมสวยงามนะ
ลมสีฟ้าเห็นป่ะ อ๋อนั่งอยู่นี่
พี่บอยเชียงใหม่ก็สู้ครับ โอ้ถ้าแกนออกไปอีกรอบหนึ่งนะ เปลี่ยน ดอกสวยลูกนี้ไม่วิ่งนะอยู่หน้าแก่น
แก่นลูกไหนวะเนี่ย
ตีน้องมาร์คลพบุรี
เราต้มนะ
มาแล้ววะสองแต้ม
ใกล้กับลูกกวางว่ะ ไอ้ยี่แก่นลูกไหนวะ คงไม่ยิงแก่นสองลูก
นิดเดียว
พี่เอาให้ดีดีกว่าสองใบอ่ะ
สวยงามเปลี่ยน
โดนเผาหญ้า
แป้นอะไรนะแป้นบน
มาวะ น่าจะแต้มเดียว
ขึ้นมาอีกทีแก่นลูกไหนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อะไรไม่ไร
เข้ามาเปลี่ยนสวยงาม
เออ
มือนิดเดียว
สวยๆที่สนับดอกอีกจานไป
<laughs>
ไป ตอนเย็นมันยังว่างเลยร้อน มีกำลังจะตี ตายแล้ว ตอนนี้2 เมตร
เป็น2แต้ม เอ้ย เสียแต้มหนึ่ง นิดเดียว ยังเสียแต้มหนึ่งอยู่ครับ
หลุดเยอะเลยนะตัวเยอะเลย
หมดมือพอดีครับชั่วโมงเก็บแต้มของทีมบังแนนนะ ยาดน่าน 2แต้ม3แต้ม มาวะ เขามาเปลี่ยนสวย มาวะใส่ท้าย2แต้ม พี่อาร์ตน่าน
ใช่ผมกะจะสูงกว่านั้นนะ
นิดเดียว
แรงไม่ถึงแล้วดิ
ข้ามหัวนิดเดียว
เปลี่ยนสวยเปลี่ยนสวย เบี่ยงฟินพี่
ตีลูกไม่ว่าห้ามตีเป้า ดีว่าลูกมันบังเป้าไว้นะเนี่ย
สกอร์ไกลยังเสีย2นะครับ
ไอเดียเต็ม
หลุดนิดเดียว หมดมือครับชั่วโมงเก็บแต้มนะ
ของกระเป๋าได้สบายใจเลย ยิ่งสูงนี่อีก นิดเดียวพี่ แรงเหลือแรงเหลือ
ตีรับ3
เกมอ่ะ ดำแพ้เขาอีกเหรอ แพ้ป่ะ ตี
ไหนเดียวพี่ บอยมึงเห็นต้องดอกสูงเนี่ย อยู่หมด
ตีก่อนลูกนึง
ตีรับ 3แต้มตีติดรับ 4
ไม่ถูกจะวัดอยู่
อานนท์
จับเลย โอ้โหเมื่อกี้ไม่ได้เอาแจ็คไม้
โอเคขอบคุณครับ
มาวะ ปิดเกมครับ